สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราได้มาเยี่ยมนะครับแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะฮะของท่านคุณอนันต์นะครับคุณอนันต์ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็ถือว่าสุดชายแดนตะวันตกของประเทศไทยนะฮะ กาญจนบุรีเนี่ยก็พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะแห้งแล้งนิดนึงนะครับเป็นดินลูกรังดินลูกรังดินแดงนะฮะดินลูกรังตรงนี้แห้งแล้งไหมครับ
แล้งฮะแล้ง
ค่อนข้างจะแล้งจัดเลยนะก็ ปลูกมาเนี่ยตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับอายุกี่ปีฮะ
ประมาณ2 ปี
2 ปีเนาะ2 ปีปลูกไปแล้วกี่ต้นครับ
ปลูกไว้1,100รอดอยู่สัก700 กว่า800
อ๋อประมาณ 700-800 ต้นนะฮะที่รอดก็คือ
700-800 ต้นที่เหลือ
เราเวลาปลูกตัวนี้นี่ก็คือ มีการให้น้ำไหมครับ
ให้น้ำเป็นครั้งคราวไม่มีระบบน้ำธรรมชาติ
ครับก็คือธรรมชาติ ปล่อยธรรมชาตินิดนึง นะตัวนี้ก็อาจจะดูท่านผู้ชมดูนะฮะอาจจะเจริญเติบโตช้านิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะครับแล้วก็ขาดความอุดมสมบูรณ์ดูดินเนี่ยจะเป็นดินที่ เป็นดินลูกรังแดงนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องมีการเพิ่มปุ๋ยนะฮะนิดนึงสิ่งที่สำคัญสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดละแพงที่สุดในตลาดจีนแพงกว่าพยุงไทยนะฮะเพราะว่าพยุงไทยเนี่ยทุกคนก็รู้กันแล้วนะครับว่าพยุงไทยเนี่ยคือไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับแต่ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันมีราคาที่แพงกว่าพยุงไทยไปอีก15 เท่านะฮะก็คือว่า ในตลาดจีนถือว่าเป็นอันดับหนึ่งละ แต่ปัญหาที่ปลูกในเมืองไทยนี่ก็คือมันเป็นเรื่องใหม่นะครับที่ปลูกสำหรับเกษตรกรไทยนี่ยังถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่เลยล่าสุดนะครับอันนี้สายพันธุ์จากหงมู่ 100% นะฮะอันนี้มาจากคลอง13ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มาซื้อของสาม
คลอง13 ของคุณใหญ่ใช่ไหมฮะ คุณใหญ่นี่ถือว่าเป็นผู้จัดการคลอง13นะครับที่ดูแลเกษตรกรแถวภาคกลางนะครับภาคกลางและภาคตะวันออกของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราก็จะติดตามนะครับลูกค้าแล้วก็เกษตรกรที่ไปปลูก ทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยนะครับ77 จังหวัดเนี่ยตอนนี้ มันมีปลูกกันทุกจังหวัดเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้มีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอนทุกต้นนะครับมีใบรับรองสายพันธุ์ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเพราะว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยสำคัญครับสมมุติว่าอย่างท่านปลูกไม้อย่างอื่นเนี่ยอย่างพยุงไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสกุลพยุงทุกตัวนะมันจะติดบัญชี2ไซเตสนะครับถ้าเวลาจะส่งออกไปยังประเทศจีนมันจำเป็นต้องใช้ใบอนุญาตนะฮะแล้วตัวนี้มีใบอนุญาตแน่นอนปัญหาก็คือปลูกยังไงให้มันโต นะครับจากที่เมื่อเช้าเนี่ยเราไปดูที่สุพรรณบุรีนะฮะแล้วอำเภออู่ทองนะฮะอู่ทองนี่ก็ติดเมืองกาญนี่เองอันนั้นก็โตดีนะฮะโตดี2ปีผ่านไปเส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วนะครับ2นิ้วแล้วก็โตสูงกว่านี้นะฮะแต่ว่าทางนู้นก็พูดถึงน้ำดีหน่อยจะน้ำดีอุดมสมบูรณ์กว่านี้นะครับและดินนี่เป็นดินดำนะครับดินร่วนดำเลย
จะติด อ๋อ
ตัวนั้นนี่โตเร็วแล้วสูงประมาณสัก4เมตร5เมตรได้ 4-5 เมตรแล้วก็จะปลูกเป็นแถวเป็นทิวสวยเลย ตัวนี้โตธรรมชาตินะครับแต่พูดถึงว่าการเจริญเติบโตของไม้ป่าก็น่าจะประมาณนี้นะฮะมันก็ประมาณนี้มีหลายตัวไหมครับที่ปลูกไม้ป่าที่เนี่ยครับ
ไม่ป่าก็มีพวกประดู่มะค่า
มาดูมาค่า
ประดู่มะค่าพยุง
อันนี้เป็นกระพี้เขาควาย
อันนี้ก็พี่เขาควายอันนี้ปลูกซ้อม
กระพี้เขาควายอันนี้แซมนะครับแซมเข้าไปเดี๋ยวก็ดูกันนะครับว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงบ้างนะแซมเข้าไปในสวนของไม้ฮวงหัวลี่ซึ่ง
อ่า
ท่านก็บอกว่าคุณอนันต์บอกว่ามันน่าจะห่างไปนิดนะ <laughs> เอาตัวนี้มาแซมได้แต่ก็ลองดูนะฮะลองดูมันแซมกันได้ครับหลายๆอย่างต้นตำรับนะครับในเวียดนามแล้วก็ในจีนที่ผมไปดูงานมาเนี่ยเขาก็ปลูกหลายๆอย่างนะเขาก็ไม่ได้ว่าปลูกเชิงเดี่ยวนะฮะเขาก็จะมีพวกกาแฟยังปลูกตรงกลางได้มีกาแฟมีโกโก้นะครับที่เขาปลูกกันพริกไทย ที่เราเห็นแล้วก็มี มาคาเดเมียนัท ของทางนู้นนะฮะที่เขาปลูกในประเทศเวียดนามนะฮะเวียดนามแล้วก็จีนเขาไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเปล่านะครับก็จะปลูกแบบนี้เลยปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ส่วนนี้ที่ผมดูนะฮะก็เป็นเรื่องหญ้านะครับหญ้าในฤดูฝน ถ้าส่วนไหนก็แล้วแต่ที่มีหญ้าเยอะนะครับในฤดูฝนเนี่ยมันอาจจะโตช้าแกนลงไปอีกนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของดินนี่ก็อาจจะต้องเพิ่มปุ๋ยคอกนิดนึงอันนี้ใส่ปุ๋ยคอกได้ไหมฮะ
ใส่ปุ๋ยคอกพวกขี้วัวมั่งบางทีก็ขี้ไก่
ขี้วัวขี้ไก่ก็มีการดูแลอยู่นะครับเรื่อยๆ ตรงนี้หน้าฤดูแล้งแต่ว่ามันเริ่มจะผลิใบใหม่แล้วผมเห็นหลายๆต้นนะฮะเริ่มจะผลิใบใหม่ขึ้นมาก็อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะนี่แตกใบใหม่ขึ้นมา ช่วงแล้งเนี่ยมันอาจจะชะงักนิดนึงเดี๋ยวฝนมาน่าจะโตเร็วกว่านี้ ช่วงปีแรกนะครับปีแรกปีที่2เนี่ยมันเป็นช่วงที่กำลังต้นไม้กำลังเจริญเติบโตมันจะช้าไปหน่อยแต่ถ้าปี3 4 5ไปเนี่ยเร็วมากนะครับที่เราปลูกมาเนี่ยที่ตามไปดูของพ่อเลี้ยงคิดนะฮะที่จังหวัดลำพูน พื้นที่ก็ค่อนข้างจะเป็นภูเขามันจะแรงๆนิดนึงดินปนหินเหมือนกันนะฮะแต่ว่าทางนู้นจะมีระบบน้ำเขาจะวางระบบน้ำตรงนู้นก็เส้นผ่าศูนย์กลางตอนนี้อยู่ที่4 ถึง 5 นิ้วอันนั้นอายุ3 ปี ตามมาตรฐานแล้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้ชนิดนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางคือตัวนี้ จะอยู่ที่1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้วถ้าตรงนี้2 ปีก็ควรจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่2 นิ้วขึ้นไปนะครับ2 นิ้วขึ้นไปก็ อาจจะเจริญเติบโตช้านิดนึงตามสภาพแวดล้อมตรงนี้ที่ปลูกลงไปกี่ไร่ครับเอาเฉพาะตรงนี้นะฮะ
เพราะพื้นที่ตรงนี้มันทั้งหมดเราเยอะมี100 กว่าไร่แต่ไม่ได้คำนวณหรอก
อ๋อ 100 กว่าไร่แต่ก็ปลูก4 คูณ 4ใช่ไหมฮะ
ปลูก4 คูณ 4ตรงนี้ตามที่แนะนำมาเลย
ครับ ถ้า4 คูณ 4เนี่ยเป๊ะเลยเนี่ย4 คูณ 4ตรงนี้ก็น่าจะประมาณถ้า1,000 ต้นก็ประมาณ10 ไร่
ก็คงไม่เกินนะเข้าไปตรงนั้น
นะฮะ ครับประมาณ10 ไร่ก็โอ้โหทราบว่าสวนนี้ปลูกเยอะเลยหลายอย่าง หลายชนิดมาก
ก็ มีอินทผลัม
มีอินทผลัมด้วยอันนี้ปลูกขายใช่ไหมอินทผลัมขายลูกขายผลมัน
ไข่พลไข่พล
ออกดีไหมฮะ
ออกดีฮะปีนี้ ออกปีที่สองที่สามละที่สอง
อ๋อครับแล้วเรื่องการตลาดดีไหมฮะ
อันตลาดตอนนี้ปีที่แล้วไม่ดี
อ๋อ
ปีที่แล้วติดโควิดก็
มันจะ
มันจะขึ้นห้างแล้วก็ขายทั่วไปก็ไม่มีคนออกจากบ้านมาซื้อ
อ๋อครับโควิดเนาะปัญหาเรื่องโควิดนี่ลำบากจริงๆนะฮะหลายๆอย่างตรงนั้นเป็น
แต่ปีนี้ก็เริ่มออกแล้ว
ครับอินทผลัมแล้วกล้วยเป็นยังไงครับ
อะไร กล้วยก็ปลูกไปอย่างนั้นไม่ได้เป็นอาชีพขายอะไรหรอก
อ๋อครับแต่ก็พอมี
มีครับมี
มีก็ส่งตลาดเช่นเดียวกันนะฮะกล้วย
กล้วยไม่แต่ปกติไม่ค่อยได้ขายส่วนใหญ่ก็ปลูกก็แจกบ้างกินกันเองบ้าง
อ๋อครับ ตัวไหนที่ถือว่าเป็นหลักในส่วนนี้เลยครับ
ส่วนนี้ถ้าพูดถึงเป็นหลักต้องอินทผลัม
อ๋ออินทผลัมนี่คือเป็นหลักเลย
เป็นหลัก
ตัวยืนเลย
มีก็มีอยู่รอบๆเนี่ยอยู่สัก ประมาณสัก500ต้นทั้งหมด
โอ้โห500ต้นนี่ก็มหาศาลนะฮะเยอะเยอะเหมือนกันนะผลผลิตออกหลายตันเดือนหนึ่ง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็สัก10 กว่า 20 ตัน10 กว่าตันนะ
10 กว่าตัน อ๋อนี่หมายถึงว่าปีหนึ่งจะมีผลผลิตออกครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวใช่ไหมฮะทำแห้งด้วยไหมครับหรือสด
เป็นพวกนี้เรียกกินสดนะ
อ๋อจะเป็นอินทผลัมกินสด
เพราะว่าเมืองไทยเราทำไอ้ที่เป็นแห้ง
นึ่ง ครับ
ไม่ได้เพราะว่าอากาศมันไม่ได้
อ๋ออากาศมันไม่ได้แบบแล้งเหมือนทะเลทราย
มาทางนู้นก็แห้งแต่ของเรามันชื้น
ตัวนั้นก็ชอบทะเลทราย
พอชื้นมันจะพอมันจะสุกก็มันจะ
เน่าเน่าขึ้นราเน่าเสียนะฮะความชื้นของอากาศ
ขึ้นรา แล้วก็สายพันธุ์นี่มันก็เป็นสายพันธุ์กินสด
ครับ อ๋อครับคือต้องเก็บสดอย่างเดียวพอมาทำแห้งคุณภาพอาจจะไม่ดีเท่ากับที่ตะวันออกกลางนะ
ไม่ดีเท่ากับทางนู้น ทางนั้นเขาจะ แห้งคาต้นเลย
ครับ ครับ
ของเรานี่พอสุกแล้วมันก็เก็บแล้วเราก็ไม่ได้เชื้อรา
เชื้อรา เชื้อรามานะครับโอเคครับวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นนะฮะว่าพื้นที่แปลงใหญ่แบบนี้นะฮะอันนี้เป็น100 ไร่นะครับ ก็ลองมาดูติดตามผลกันดูนะฮะว่ามันจะโตขนาดไหนแต่พูดถึงถ้าได้ขนาดนี้นะครับก็โอเคแล้วเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วถ้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือตามมาตรฐานจริงๆแล้วควรจะต้องได้แบบนี้ถ้าได้แบบนี้ทุกต้นเนี่ยถือว่าโอเคแต่ในส่วนนี้ที่ได้แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะสักประมาณสัก ไม่ถึง 10% นะฮะก็เพิ่มปุ๋ยนิดนึงนะครับ
ครับ ได้ครับ
<laughs> แนะนำให้เพิ่มปุ๋ยนิดนึงแล้วก็ดูแลเรื่องวัชพืชนิดนึงรอบๆโคนนะฮะอาจจะเป็นฟางข้าวคุมกบไว้ตรงนี้ฟางข้าวคุมเนี่ยมันจะทำให้ หนึ่งช่วยเก็บความชื้น2หญ้านะครับมันจะไม่เกิดตามรอบโคนเนี่ยมันจะโตเร็วนะครับเพราะว่าสวนที่ทำแบบนั้นเนี่ยโตเร็วหลายๆสวนเลยนะครับอันนี้คือแนะนำจากบริษัทนะครับ รอบๆโคนเนี่ย ถ้าคุมฟางได้นะครับฟางข้าวจะเยี่ยมมากฟางข้าว
อ่าได้ได้เราจะลองปรับปรุงดู
ครับคุณอนันต์ขอบคุณมากนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการวันนี้
ขอบคุณครับ ครับ ครับยินดีครับ
ก็ เป็นอะไรถึงเกษตรกรทางบ้านนะฮะเกษตรกรทางบ้านท่านดูนะครับว่าเนี่ยแปลงใหญ่ๆอย่างนี้นะครับที่ปลูกแบบเนี้ยเป็นพันๆต้นเนี่ย ในประเทศไทยเยอะแยะที่เราพาท่านผู้ชมไปชมนะฮะเป็นหมื่นต้นเราก็พาไปดูหลายๆพันต้นนะครับนี่กาญจนบุรีนะฮะกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้ด้านล่างนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ทางเพจทางอะไรของเราที่ลงไปตามนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ